สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Reach Inner Self Program ค่ะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ในการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ วันนี้เราก็ให้ทำความเข้าใจตัวเองผ่านการเลือกรูปภาพนะคะ คือ choose a pic ค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครูอ้อก็จะ PickAHeart card ให้นะคะ ก็ครูอ้อก็จะมี card รูปหัวใจ แล้วก็เดี๋ยวจะเลือกต่อให้นะคะ เพื่อจะสื่อข้อความพิเศษให้กับท่านที่เลือกนะคะ ภาพต่างๆค่ะ วันนี้มีภาพให้เลือกอยู่ 4 ภาพนะคะ คำถามมีดังต่อไปนี้ค่ะ คำถามคือให้เลือกดูซิว่าผู้หญิงคนไหนที่ไม่ใช่แม่ของเด็กที่อุ้มค่ะ ดูภาพปั๊บเดียวนะคะ อย่าดูว่าภาพสวยหรือไม่สวยครูอ้อวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อย่าดูเรื่องภาพว่าสวยหรือไม่สวย ดูว่าภาพนั้นมันดึงดูดสายตาเราไหมนะคะ ผู้หญิงคนไหนคะที่เราดูแล้วว่า ไม่น่าจะใช่แม่ ไม่น่าจะใช่เป็นแม่ของเด็กที่อุ้มค่ะ A B C หรือว่า D นะคะ ตรงนี้แหละค่ะ มันจะเป็นคำตอบสำหรับท่านที่ไม่ยอมกระโดดลงจากคานสักทีหนึ่ง หรือว่าทำไมเราก็เป็นโสดมานานไม่มีใครมาสอย หรือว่าคบกับใครก็ไปไม่ค่อยรอด หรือว่าแม้ว่าทั้งแต่งงานแล้วอาจจะดูเหมือนแบบไม่ค่อยมีความสุขเท่าที่ควรนะคะ เรียกว่าสัมพันธภาพไปไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ ก็ลองเลือกดูนะคะ สำหรับท่านใดที่มีความสุขแล้วลงตัวแล้วไม่ต้องเลือกนะคะ หรือว่าถ้าจะเลือกสนุกสนุกก็ยินดีค่ะ เอาละค่ะ ให้เวลาในการเลือกเลยนะคะ ผู้หญิงคนไหนที่ไม่ใช่แม่ของเด็กที่อุ้มค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ ท่านใดที่ ติดตามครูอ้อนะคะ ขอความกรุณาช่วยกดติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าชอบ คลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ได้มาฟังสนุกๆกันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับ ท่านใดก็ตามนะคะ ที่เลือก รูป A ค่ะนะคะ คำตอบ A นะคะ ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เลือกรูปนี้คำตอบ A นะคะ ก็เป็นรูปแรกเลยนะคะ อันนี้ค่ะ ทำไมท่านถึงยังโสด หรือทำไมถึงไม่มีใครมาสอยไปสักทีหนึ่งนะคะ หรือทำไมเรายังอยู่บนคานทองฝังเพชรของเราอยู่เลยนะคะ ทั้งที่เราก็เป็นคนน่ารักค่ะ คำเฉลยก็คือ คุณเป็นคนดี เป็นคนเก่ง แต่ยากนิดนึงค่ะ บางทีก็จะต้องการอะไรบางสิ่งเยอะไปหน่อย บางทีก็กำหนดมาตรฐานบางเรื่องบางอย่างไว้สูงมากค่ะ เรียกว่าคุณเป็น perfectionist ค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีความคาดหวังกับความรักสูง คาดหวังกับคนรักสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุให้ มีความ จุกจิก มีความเยอะ ซึ่งคู่ครองอาจจะคิดคู่เรานะคะ คนที่มาจีบเราอาจจะคิดว่าเราเยอะไปหน่อย หรือว่าแหมเราไม่เคยดีพอกับที่คุณต้องการเลยประมาณเนี้ยนะคะ แฟนก็อาจจะรู้สึกทำไมฉันไม่เคยดีพอเลยนะคะ ในสายตาเธอ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาตรฐานสูงกับคนรักว่าอย่างนั้นเถอะ เพราะฉะนั้นคนรักก็อาจจะรู้สึก เหนื่อยนะคะ แล้วบางทีเรามีอุดมคติที่แบบว่าสูงส่งมากจนเกินไป คนน้อยคนที่จะเข้าถึง แล้วก็จะทำได้ตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำเฉลยสำหรับท่านที่เลือกภาพแรกนะคะ ครูอ้อขออนุญาต PickAHeart card นะคะ นะ เป็นหัวใจ เป็น card หัวใจที่ครูอ้อวาดไว้นะคะ ดูซิว่าจะสื่อความหมายอะไรนะคะ เดี๋ยวเลือกมาเยอะๆหน่อย มามีเป็นเยอะ มีเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเลือกมา เดี๋ยวจะเลือกมาให้นะคะ นะคะ เดี๋ยวครูอ้อจะเลือกมานะคะว่าอันไหนดีมันจะเป็นรูปภาพอยู่ข้างหลังนี่แหละค่ะ ครูอ้อจะไม่ดูนะคะว่า อะไรนะ เดี๋ยวครูอ้อจะ PickAHeart ให้นะคะ ถ้าเรามีคลื่นพลังงานที่ตรงกันนะคะ เราก็จะสื่อข้อความดีๆ ถึงกลุ่มท่านที่เลือก คำตอบ A นะคะ ค่ะ ขออนุญาตเลือกให้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ได้ภาพแบบนี้เลย เป็นภาพของผู้ชายนะคะ ที่เตรียมกระเป๋าพร้อมค่ะ แปลว่าอะไรคะ ถ้าท่านยังอยากจะเก็บคนรักไว้นะคะ หรืออยากลงจากคาน หรืออยากจะให้สัมพันธภาพมันไปต่อได้ ก็จะต้องลดมาตรฐานของเราลง ไม่งั้นผู้ชายเขาพร้อมที่จะเหมือนเก็บกระเป๋าไปแบบนี้ค่ะ พร้อมเดินทางค่ะนะคะ ลดความเยอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะต้องเหมือน ปรับการสื่อสารนะคะ บางทีเราก็สื่อสารแบบเยอะ ใช้แสดงความเยอะจนเกินไปจริงๆเราอะไม่มีเจตนาที่จะไม่ดีเลยนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเราก็แสดงความต้องการของเราตรงๆ ผู้ชายเขาก็จะมองว่าเหมือนเราต้องการเยอะเกินไปไหม เรียกร้องเยอะเกินไปไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องลดลงถ้าเราอยากจะต้องการใครสักคนหนึ่ง อันนี้ต้องถามว่าเราต้องการใครสักคนหนึ่ง ต้องการใครสักคนหนึ่งไหมนะคะ แล้วก็ให้เปิดประตู ให้กับความรักจริงๆ ซึ่งให้มันเป็นความรักแบบที่เราไม่ต้องคาดหวัง เป็นความรักแบบที่เราไม่ต้องการอะไรจากใครนะคะ เป็นความรักแบบที่เราลองฝึกที่รักแบบให้โดยที่ไม่ต้องการนะคะ ให้ความสะดวก ให้ความห่วงใย ให้การดูแลนะคะ ให้ความปรารถนาดีค่ะ เพราะว่าถ้าเราปรับแบบนี้ลองเปลี่ยนดูนะคะ ตรงนี้แหละมันเป็นสุดยอดเลยคือการเปลี่ยนให้พลังลบ มันเป็นพลังบวก แล้วเราก็ส่งต่อพลังบวกให้กับคนที่เรารักค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ มันจะช่วยลดความเป็น perfectionist ของเราพอสมควรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ปรับวิธีการพูดนะคะ ปรับวิธีการคิดกับคู่นะคะ แล้วเราก็จะได้คู่ที่เป็นคู่รักที่มีความรักแบบสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็มีความงดงามทางจิตใจ มีเป็นคู่รักแห่งปัญญานะคะ ที่จะเดินไปคู่กันนะคะ แล้วก็มีความสุขในการร่วมชีวิตกันค่ะนะคะ ก็ขออวยพรให้คนที่เลือก A นะคะ กระโดดลงจากคานโดยเร็วนะคะ อย่าเกาะคานทองฝังเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราต้องการมีใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นี่คือความหมายสำหรับท่านที่เลือกภาพ A นะคะ ค่ะสำหรับท่านต่อไปค่ะนะคะค่ะ ท่านที่เลือกภาพ B นะคะ ค่ะ ภาพ B ก็จะเป็นผู้หญิงที่ เป็นผู้หญิงที่ดูอ่อนโยนนะคะ แล้วก็อุ้มเด็กนะคะ ภาพนี้ค่ะเป็นภาพ B ภาพ B เนี่ยจะสะท้อนว่าถ้าสมมติว่าป่านนี้เรายังโสดอยู่นะคะ เรายังขึ้นคาน <laughs> อยากจะใช้คำว่าขึ้นคาน เรายังโสดโสดโสดมาก โสดโปรดจีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่จริงๆอาจจะอยากมีใครสักคนหนึ่ง แต่มันเหมือนยุ่งเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นคนที่มีเจตนารมณ์ในการใช้ชีวิตอย่างแน่วแน่ มีความทะเยอทะยานแบบสุดยอด เพราะฉะนั้นคุณจะมีโปรเจกต์เยอะในชีวิตค่ะนะคะ เดี๋ยวก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่สิ่งที่ทำก็จะเป็นเส้นทางเป็นความใฝ่ฝันในอาชีพของคุณเองนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็ดี คุณอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตในเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นคนที่ใช้ชีวิต เรียกว่าตามความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ หรือจะทำอะไรตามที่ตัวเองชอบเป็นส่วนตัว จนทำให้ถ้าเราไปมีแฟน เราก็ไม่ได้ส่งพลังไปให้กับแฟนเรา เราก็จะมาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำ จดจ่ออยู่กับความสำเร็จ จดจ่ออยู่กับความปรารถนา จนบางทีเราทิ้งคนบางคน ละเลยความรักที่คนอื่นเขารักเราอะนะคะ ลืมคุณค่า ละเลยคุณค่าที่มีคนมารักเราอะนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย ก็จะต้อง ลด จำนวน เขาเรียกว่าลดพลังงานที่เราไปจดจ่อกับสิ่งที่เราต้องการความสำเร็จลงนะคะ และมาให้ความสำคัญกับคนที่เขารักคุณ ให้ความสำคัญกับคนที่เขาอยากอยู่ใกล้คุณ ให้ความสำคัญกับคนที่เขาเห็นคุณค่าคุณและเขารักคุณ เพราะฉะนั้นให้ฝึกที่จะใส่ใจนะคะในความรักค่ะครูอ้อขออนุญาต PickAHeart ให้นะคะ เป็นการที่ครูอ้อวาดไว้นะคะ เพื่อถ้าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ มันก็น่าจะสื่อข้อความบางข้อความไปถึงคนที่เลือกภาพนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ เป็น เมื่อกี้ตัดแล้วก็ตัดเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะค่ะ ก็จะเป็นภาพของลักษณะที่ให้ไป เอาใจแฟนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เหมือนกับชงกาแฟไปให้ ใส่ใจเขาชอบอะไรก็ทำ คือให้เรามีจิตใจของการที่จะดูแล แฟน ดูแลคนที่รักให้มากขึ้น ลดภาระงาน ลดความมุ่งหวังกับความสำเร็จในการทำงาน ลดลงไปบ้างนะคะ ชีวิตเรามันขับเคลื่อนด้วยความรัก ขอให้เรามีความรักดีๆนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่า นี่เป็นสมมติว่านี่เป็นรักครั้งที่5แล้วมันก็ไปไม่รอดเนี่ย แปลว่าเราไม่ได้ท่านไม่ได้จดจ่อกับความรัก มากเท่าที่ควรไปจดจ่อเรื่องการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตความรู้สึกนะคะ ใครก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกดี แล้วก็คุณรู้สึกว่าอยากจะไปต่อกับคนคนนั้น ขอให้คุณจดจ่อแล้วก็ส่งพลังแห่งความรักให้กับเขา เขียนรายการเลยค่ะว่าเราอ่ะ จะทำอะไรในการ take care ดูแลผู้หญิงหรือผู้ชายที่เรารักในทุกวัน เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปมุ่งที่การทำงานมากจนเกินไปจนเราลืมว่าจริงๆแล้วมีคนที่รักเรานะคะ แล้วก็อะไรก็ตามที่เรารู้สึก ไม่สบายใจไม่พอใจ กับคนรักของเราก็ให้อภัยค่ะ เพราะฉะนั้นการให้อภัยจะเป็นเรื่องที่ดี บางคนโกรธแฟนแล้วก็ยิ่งไปบ้างาน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะต้องฝึกที่จะให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ที่เราจะเป็นน้ำเย็นๆนะคะ เพื่อจะหล่อเลี้ยงจิตใจของคนที่รักเรานะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เรามัวแต่ไปมุ่งงานความรักมันก็จะไม่สวยงามนะคะ สงสารคนที่เขามารักเราค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ประสบความสำเร็จในความรักนะคะ เอาละค่ะ พอจะตรงไหมคะ ถ้าตรงยังไงก็ช่วยเขียนไว้ในคอมเมนต์นิดนึงนะคะ เขียนคอมเมนต์ให้ครูอ้อนิดนึงนะคะ ตรงหรือไม่ตรงยังไง แล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ช่วยกด subscribe นะคะ กดตรงกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ไปตามปกติเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ทีนี้สำหรับท่านใดนะคะที่เลือกรูป C ค่ะนะคะ รูปนี้ ค่ะ รูปนี้นะคะคำเฉลยก็จะเป็นคนที่ เกาะอยู่กับอดีตค่ะ ยังติดอยู่กับอดีต ถ้าปัจจุบันยังไม่มีแฟนนะคะ หรือว่ามีแฟนแล้วก็คบกันไปงั้นๆ ไม่ได้สวีท สัมพันธภาพก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หมายถึงเราก็มักจะเอาตัวเรา ไปเปรียบเทียบเอาแฟนคนใหม่ไปเปรียบเทียบกับแฟนคนเก่า หรือถ้ายังไม่มีแฟนก็หมายถึงเรายังไปเกาะติดอยู่กับอดีต เพราะฉะนั้นเหตุผลที่เรายังต้องอยู่คนเดียวอยู่โดดเดี่ยวเนี่ย เพราะว่าเรายังไม่สามารถลืมใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึกแบบรักมากๆ ประทับใจมากๆ แม้ว่ามันจะเป็นความรักที่เจ็บปวด เราก็ยังไม่สามารถที่จะลืมได้ เรียกว่าเป็นคนหมกมุ่นกับอดีต มากจนเกินไปอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันค่ะ ขออนุญาต PickAHeart ให้นะคะ เดี๋ยวเลือกให้ค่ะ ว่าอะไรที่ถ้าคลื่นพลังงานเราตรงกันนะคะ ก็อยากจะมีภาพที่แบบว่า ให้ไป ให้ดูสักนิดหนึ่งนะคะ เผื่อจะได้เป็นแง่คิดนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นเนี่ย เป็นภาพของคนที่ ก้มหน้า นะคะ พลังตกค่ะ หมกมุ่นอยู่กับเขาเรียกว่า อยู่กับอดีต ลองยกหน้าขึ้นให้สูง ตั้งหน้าให้ตรง มองไปข้างหน้า แล้วก็ยิ้มนะคะ ฝึกอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ มองหาโอกาสใหม่ๆค่ะนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย สมมุติว่าคนเราไม่จำเป็นว่าจะต้อง เรียกว่าจะต้องไป แบบสมหวังในความรักตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ เราอาจจะไม่สมหวังในความรักสัก2ครั้ง3ครั้ง บางคนก็เป็น10ค่ะ แต่ในที่สุดค่ะ เมื่อประตูบานหนึ่งมันปิดไปนะคะ เราก็เปิดประตูบานใหม่ออกไปได้เสมอ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ตรงหน้าประตูตรงนั้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอดีตให้เราได้เรียนรู้นะคะ ว่าเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรกับมัน แล้วก็เราก็ต้องไปต่อค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เชื่อ ในความรักค่ะนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคุณเป็นคนที่สมควรที่จะมีความรักดีๆค่ะนะคะ เป็นคนที่สมควรที่จะมีความรักดีๆนะคะ แล้วก็ให้เพียงให้คุณเป็นตัวเองนะคะ เป็นตัวเอง ชื่นชมในมุมใดของตัวเองนะคะ เป็นตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นคนอื่นค่ะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไป เขาเรียกว่าไปผูกพันกับอดีตมากจนเกินไป จนทำให้เรารู้สึกว่าต่อมเปรียบเทียบเราอักเสบต้องไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้นะคะ อะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเราก็ปล่อยวางค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณประสบความสำเร็จในการที่จะได้เริ่มต้นกับคนใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่ต้องโสดนะคะ แต่ถ้าอยากเป็นโสดก็โอเค แต่ถ้าโสดด้วยความรู้สึกบวกโอเคค่ะ แต่ถ้าโสดด้วยความรู้สึกเปล่าเปลี่ยว โสดด้วยความรู้สึกฉันต้องการใครสักคนหนึ่งแต่มันหาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ต้องปรับวิธีคิดแล้วค่ะนะคะ พอจะตรงไหมคะ ถ้าตรงยังไงก็ ช่วยเขียนไว้ให้ครูอ้อนิดนึงนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ครูอ้อด้วยค่ะ มาถึงคำเฉลยในภาพสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับท่านที่เลือกคำตอบดีนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่เลือกคำตอบดีนะคะ อันนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะนะคะก็เรียกว่า เป็นคนที่ กลัวความเจ็บปวดค่ะ กลัว นะคะ จะใกล้ๆกับคนที่เลือก C นะคะ แต่ว่าอันนี้จะยิ่งกว่าก็คือเหมือน มันเคยเจ็บปวดรวดร้าวมาตั้งแต่ รักครั้งแรกครั้งที่สองหรือแบบรวดร้าวมาเรื่อยๆก็เก็บความรวดร้าวไว้ จนสมมุติว่า มีรักสัก3ครั้ง แล้วก็พังไปหมดทั้ง3ครั้ง คุณเก็บความเจ็บปวดตั้งแต่ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วมาทบ แล้วก็มาพอกพูนไว้ในจิตใจ ก็ทำให้คุณเกิดความวิตกกังวล เวลาที่จะไปเริ่มต้นกับใครใหม่ๆ มันจึงเป็นลักษณะของสัมพันธภาพแบบกลัวกลัวกล้ากล้ากลัวกลัวกล้ากล้ากลัวกลัวกล้ากล้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ชายเขาก็เลยรู้สึกว่าตกลงเนี่ยคนเนี้ยเขาอยากมีแฟนจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะมีก็ให้มั่นใจไปเลยคนเราอะมันไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องเขาเรียกว่าจะต้องสมหวังในความรักแต่ครั้งแรกไม่จำเป็นค่ะ อาจจะต้องเรียนรู้สักหลาย ๆ ครั้งหน่อยนะคะ แล้วก็ อย่าไปกังวลว่าอันนี้มันจะทำให้เราเจ็บปวดอีก เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราสมควรที่จะมีความรักดีๆ เดี๋ยวความรักดีๆมันจะมาค่ะ ขออนุญาตครูอ้อขออนุญาต PickAHeart card ให้นะคะค่ะ ก็ ถ้าคลื่นพลังงานเราตรงกัน ก็จะได้ภาพที่มันตอบบางเรื่องนะคะที่น่าสนใจค่ะ ภาพนี้เป็นภาพเหมือนกล่องข้อร้องเรียนค่ะนะคะครูอ้ออยากให้คิดแบบนี้ว่า ถ้าสมมติเรามีความเจ็บปวดอยู่ข้างในในจิตใจอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้เราเขียนว่าเรารู้สึกเจ็บปวดเรื่องอะไรกับผู้ชายประเภทไหน เขียนไว้แล้วใส่กล่องไว้แล้วก็จบนะคะ ทีนี้เราพอเราเจอคนใหม่ ถ้าเขา มาตรงกับข้อมูลที่เรามี ไม่ต้องเอานะคะ เราก็เลือกเขียนสเปคใส่กล่องไว้อีกเช่นเดียวกันค่ะว่าเราต้องการผู้ชายประเภทไหนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจงอย่ากลัวการปฏิเสธนะคะ เราต้องเป็นคนเลือกนะ เราต้องเป็นคนเลือกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนเลือกไม่กลัวความเจ็บปวด เราเป็นคนเลือกค่ะ คุณลักษณะแบบไหน ผู้ชายแบบไหนหรือผู้หญิงแบบไหนที่เราต้องการนะคะ แล้วเราไม่ต้องการคนแบบไหน ความเจ็บปวดในอดีตของเราคืออะไรก็เขียนไว้ค่ะนะคะ แล้วเราก็ฝากมันไว้ไม่ต้อง มาใส่ไว้ในใจ ใส่ไว้ในกระดาษ ใส่ไว้ในกล่องนะคะ แล้วก็ เราก็จะไม่เอาคนแบบนั้นที่ทำให้เราเจ็บปวดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีคนเขาเรียกว่าพลัง พลังของความรักมีอยู่รอบตัวเรานะคะ ขอให้คุณเชื่อในความรักนะคะ แล้วก็เชื่อว่าความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีงามไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ปรับ mindset ใหม่นิดนึงว่าให้มันเป็นเรื่องของบทเรียนให้เป็นเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ถึงเราจะจบลงมีสัมพันธภาพที่จบลงกับใคร ก็ขอให้จบแบบ สันติอะค่ะนะคะ จบแบบเราได้เรียนรู้เรื่องอะไร อย่างน้อยเราก็ได้เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ และนี่คือสิ่งที่คุณควรจะต้องคิดมากกว่าไปจดจ่ออยู่กับความเจ็บปวดในอดีตนะคะ ขอให้ทุกท่านที่มาฟังในคลิปนี้ กระโดดลงจากคานได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ขอให้ตั้งสติค่ะ แต่ถ้าอยู่บนคานหรือว่าไม่ใช่เป็นคานแล้วอยู่เป็นโสด แล้วรู้สึกมีความสุขอยู่ต่อค่ะ แต่ถ้ารู้สึกว่าต้องการใครสักคนนะคะ เลือกค่ะ อย่าไปจมกับอดีตนะคะ ถ้าเราเยอะก็ทำให้มันน้อยลงนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราขี้วิตกกังวล เราก็ใส่พลังของความสบายลงไป สิ่งที่สำคัญก็คือให้เรามีพลังบวกในใจ ถ้าเรามีพลังบวกในใจ สัมพันธภาพมันจะไปต่อได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตามนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม Reach Inner Self ของครูอ้อนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ